Hello everybody สวัสดีครับทุกคน Welcome back to Ghost English Lessons ยินดีต้อนรับสู่บทเรียนภาคภาษาอังกฤษสไตล์ Ghost English นะครับ Today we are going to learn some opposite words นะครับ เราจะมาเรียนรู้คำตรงข้ามกันเล็กๆ น้อยๆ นะครับ Opposite หมายถึงคำตรงข้ามนะครับ Opposite มาดูกันครับ Boy ก็คือเด็กผู้ชาย Girl ก็คือเด็กผู้หญิง For example, the boy is wearing a red shirt. ก็เด็กผู้ชายกำลังใส่เสื้อสีแดงนะครับ ส่วนเด็กผู้หญิงล่ะ This girl is wearing a yellow shirt. This girl is wearing a yellow shirt ก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้ใส่เสื้อสีเหลืองนะครับ A boy, a girl ง่ายๆนะครับ คราวนี้ a man, a woman พอเปลี่ยนจาก boy girl ก็เป็น man woman ก็คือเป็นผู้ชายกับผู้หญิง That man is a teacher. ผู้ชายคนนั้นเป็นคุณครู That man is a teacher นะครับ That woman is his wife. That woman is his wife. ส่วนผู้หญิงคนนั้นก็เป็นภรรยาของเขานะครับ Man woman ส่วนคำนี้ล่ะครับ alike กับ different นะครับ Alike แปลว่าเหมือน different แปลว่าแตกต่าง For example, this men look alike. ก็ผู้ชายพวกนี้ดูเหมือนกัน This men look alike ดูเหมือนกันนะครับ Alike แปลว่าเหมือน Different, those men look different. ผู้ชายพวกนั้นก็ดูแตกต่างกัน อย่าอ่านว่า different นะครับ อ่านว่า different. Those men look different นะครับ แตกต่าง Many ก็คือเยอะแยะ Few ก็คือน้อยมากนะครับ น้อยนิดเลย For example, there are many fruits in the basket. There are many fruits in the basket ก็คือเห็นไหมครับ ในตะกร้ามีผลไม้เยอะแยะมากมายเลย Many fruits in the basket นะครับ มาดูคำว่า few กันครับ There are few fruits in the basket. There are few fruits in the basket ก็คือมีผลไม้อยู่น้อยมากนะครับ ใน basket ในตะกร้านะครับ basket แปลว่าตะกร้านะครับ คำนี้ล่ะครับ glad ดีใจ sorry เสียใจ เกิดอะไรขึ้นครับ Kevin is glad when he's got the money. Kevin is glad when he's got the money. Kevin เนี่ยดีใจเลยนะครับ ตอนที่เขาได้รับเงิน He's got the money. ส่วน Donna was sorry after she failed the test. Donna was sorry after she failed the test. Donna ก็เสียใจที่สอบไม่ผ่านนะครับทำแบบทดสอบไม่ผ่านนะครับ failed the test คำนี้ครับง่ายๆเลย left ซ้าย right ขวา ไปทางซ้าย go to the left ไปทางขวา go to the right ห้องน้ำอยู่ด้านขวา The bathroom is on the right. ห้องน้ำอยู่ด้านซ้าย The bathroom is on the left นะครับ เราใช้สลับกันได้เลยนะครับ เราสามารถบอกทางได้เริ่มจากเล็กๆ น้อยๆนี่ก่อน left right นะครับ ซ้าย ขวา ข้างหน้าข้างหลังล่ะครับ front ข้างหน้า back ข้างหลัง I park my car at the front of my house. ฉันจอดรถตรงหน้าบ้านฉัน The front of my house หน้าบ้านนะครับ She hangs her clothes at the back of her house. เขาก็แขวนเสื้อผ้าอยู่ด้านหลังบ้านนะครับ She hangs her clothes at the back of her house. Front ข้างหน้า back ข้างหลังนะครับ อันนี้ก็มาดูทิศกัน ทิศตะวันตกก็คือ west ทิศตะวันออกก็คือ east นะครับ west east นะครับ west east นะครับ ทิศเหนือก็คือ north นะครับ north ทิศใต้ก็คือ south นะครับ south นะครับ ทิศใต้ south นะครับ Excited ก็คือตื่นเต้นนะครับ Calm ก็คือสงบใจเย็นนะครับ For example, Johnny is excited. Johnny ดูตื่นเต้น ถ้าบอกว่าฉันตื่นเต้นก็บอก I am excited นะครับ ตื่นเต้น excited ถ้าฉันรู้สึกสงบก็คือ I am calm แต่ถ้าบอกว่า Jenny เป็นคนสงบ Jenny is calm ดูสงบดูนิ่ง Jenny is calm นะครับ ป่วยไม่สบายก็ใช้คำว่า sick ตรงข้ามกับ sick ก็คือ well นะครับ This man is sick. ผู้ชายคนนี้เขาป่วย This man is sick นะครับ ไม่สบาย This man is sick นะครับ That man is well. ผู้ชายคนนั้นสบายดี That man is well. ฉันป่วย I am sick. ฉันสบายดี I am well นะครับ คำนี้ก็เห็นบ่อยๆนะครับ Get on หรือ get off. Get on the bus ขึ้นรถเมล์ Get off the bus ลงรถเมล์ Get on the train ขึ้นรถไฟ Get off the train ลงรถไฟ Get on ขึ้นรถ Get off ลงรถนะครับ คราวนี้เวลาเราทำอะไรหักพัง ก็ใช้คำว่า break นะครับ ก็คือ I broke my toy อันนี้ฉันทำหักไปแล้ว ก็เปลี่ยนจาก break เป็น broke นะครับ I broke my toy ฉันทำของเล่นพัง ก็มาซ่อมก็คือ I fixed my toy ฉันซ่อมเสร็จแล้ว I fixed my toy เห็นไหมครับ fix เติม ed เพราะว่าซ่อมเสร็จแล้ว I fixed my toy นะครับ Catch จับ release ปล่อยนะครับ ตรงข้ามกัน จับนก catch release bird ก็ปล่อยนก Eric is catching the bird ก็ Eric ก็กำลังจับนก Eric is catching the bird. Eric กำลังจับนก They are releasing the bird. พวกเขากำลังปล่อยนก They are releasing the bird. พวกเขากำลังปล่อยนก ก็อย่าไปทำบาปกันนะครับ อย่าไปแบบจับนู่นจับนี่สัตว์นะครับ Catch fish, catch อะไรอาจจะเป็นกีฬาก็แล้วแต่นะครับ แต่ผม I don't like catching the animal นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดพลั้งไป ขออภัย apologize ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ Thank you so much for watching. ขอบคุณมาก ๆ นะครับ และก็ดูแลสุขภาพ Take care. Please subscribe, like and share, then follow until we meet again. From Ghost English, cheers.